สวัสดีค่ะ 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 สาม สวัสดีค่ะ มาขอคนละหนึ่งแชร์หน่อย นะคะขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยค่ะอยู่โรงพยาบาลแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำเรื่องย้ายไปอยู่กับเพื่อนนะคะ พอดีว่าพี่พยาบาลเป็น FC เจ๊นุ๊ก รู้จักเจ๊นุ๊กด้วยนะคะ งงมากพี่พยาบาลนะคะบอกว่านี่ใช่เจ๊นุ๊กไหมคะอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะขอคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์ว่า3ตัวตรงให้เจ๊นุ๊กหน่อยนะ คะเดี๋ยวให้เลขห้องใครจะเอาเลขห้องไหมเอาเลขห้องไหมกดแชร์ให้เจ๊ก่อนเลยเร็วตอนนี้เลยเร็วๆตอนนี้เลยจ้า ใครจะเอาเลขห้องนะคะตามเจ๊จะตามยารัฐบาลเลยนะ เลขหามอีกแล้วว่าทุกคนทำไมเจ๊เจอแต่เลขหามช่วงเนี้ย นะคะก็ แต่รู้สึกว่าถ้ามาโรงพยาบาลมันก็รู้สึกแบบ เราก็ใจชื้นกว่าเนาะ ถ้ามาโรงพยาบาลอ่ะนะเราก็รู้สึกว่า เรา มีความไม่ต้องกังวลอะไรอะค่ะ อยู่บ้านมันก็อาจจะเป็นอีกฟีลนึงแต่ว่า พออยู่โรงพยาบาลปุ๊บอะก็คือ มันก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยเพราะว่า ใกล้มือหมอใกล้พยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรก็เรียกได้เลยเนาะ พอเจก็ ไม่อยากสบประมาทตัวเองอะค่ะเพราะว่าไม่อยากแบบ เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นก็จะได้แบบว่า เรียกหมอได้เลยเรียกพยาบาลได้เลยค่ะขอบคุณนะคะหายไวๆอ่ะขอคนละหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์ว่า3ตัวตรงเดี๋ยวเจ๊ให้เลขห้อง เดี๋ยวเจ๊ให้เลขห้องนะคะฉีดวัคซีนเจ๊ฉีดครบ3เข็มแล้วค่ะ นะคะแต่ก็ยังติดนะคะเจ๊พอดีเจ๊ติดโควิดค่ะนะคะแต่ว่าเจ๊คิดว่าเดี๋ยวนะก็จะดีขึ้นค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าอาการที่เป็นอยู่แต่เจ๊คิดว่านะว่าการที่เราฉีดวัคซีนอ่ะ มันก็อาจจะช่วยบรรเทาเราได้นะคะ จากที่ไม่ลงปอดก็อาจจะแบบ มันอาจจะช่วยให้เราไม่ต้องถึงขั้นลงปอดเนี้ยค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะเจ๊เพิ่งถึงเลยเมื่อกี้เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดเลยด้วย อ่ะ เลขห้องความดันอุณหภูมิเอายกเลขไม่เอาเอาเลขห้องพอแล้วเดี๋ยวเลขมันจะเยอะเกินนะคะมาทุกคนค่ะขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊นุ๊กหายไวๆในค่ะเร็วๆ อยากจะกดกระดิ่งมากรู้สึกว่าตัวเองติดกระดิ่งนะคะแต่ว่าเกรงใจ นะคะอ่ะขอคนละ1แชร์และพิมพ์ว่า3ตัวตรงมาค่ะ3ตัวตรงมานะขอคนละ1แชร์ให้เจ๊นุ๊กหน่อยนะ ขอบคุณค่ะหายไวๆขอบคุณค่ะขอคนละ1แชร์นะคะไม่เครียดค่ะพออยู่โรงพยาบาลไม่เครียดแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้มือพยาบาลใกล้มือหมอนะคะ โอเคค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะอ่ะ ทุกคนค่ะขอคนละ1แชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊นุ๊กหน่อยเร็วนะคะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่ะ ใครจะเอาเลขห้อง3ตัวราววันนี้ค่ะ ขอคนละ1แชร์กดคนละ1แชร์ให้เจ๊นุ๊กหน่อย1แชร์พอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณนะคะหายไวๆขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกหลายวันค่ะเพราะว่าอยู่โรงพยาบาลหลายวันเลยนะคะ กักตัวนะคะอยู่โรงพยาบาลหลายวันเลย นะคะอ่ะขอคนละ1แชร์ค่ะนะคะเดี๋ยวจะให้เลขห้องนะคะใครที่ยังไม่ได้3ตัวตรงราวพัฒนานะคะกดลิงก์ด้านล่างเลยเข้าไปเอาเลขห้องแล้วก็เลข3ตัวที่จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยตอนนี้นะแม่ๆนะ นะคะ736อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอคนละ1แชร์ให้เจ๊นุ๊กหน่อยค่ะ นะคะรัฐบาลไทยนะคะ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยเจ๊ลงให้แล้วค่ะเลข3ตัวส่วน3ตัวลาววันนี้ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบก็ตามได้นะคะใครไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ นะคะกดลิงก์ที่เจ๊นุ๊กปักหมุดให้ทีนะคะแม่ๆนะขอคนละ1แชร์หน่อยค่ะ วันนี้ราวพัฒนาเจ๊นุ๊กให้รูดเด่น1กับ2นะคะ รูด1รูด2นะคะกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หน่อยจ้า กดจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หน่อยนะคะใครเข้าไปแล้วพิมพ์เลข9มานะคะระวังนะคะเสียงแหบเดี๋ยวจะเจ็บคอเยอะค่ะไม่เป็นไรค่ะ นะคะก็ เดี๋ยวก็กินยาเดี๋ยวก็พักผ่อนเดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ นะคะ ใครเห็นลิงก์ที่เจ๊นุ๊กปักหมุดบ้างไหมคะกดลิงก์ด้านล่างเดี๋ยววันนี้เจ๊นุ๊กจะลง ราวพัฒนาให้นะคะเดี๋ยววันนี้จะปรับสูตรราวพัฒนาใหม่นะคะวันนี้เจ๊นุ๊กให้รูดราวพัฒนารูด1รูด2นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่นะคะ กดจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดให้เจ๊นุ๊กหน่อยค่ะตรงนี้นะคะกดเข้าไปแล้วให้บอกว่ามาจากเจ๊นุ๊กนะคะ แล้วจะได้เลข3ตัวนะคะใครได้เลขห้องแล้วอุบไว้นะ ได้เลขห้องแล้วอุบไว้นะคะเลขห้อง นะคะเลข3ตัวนะคะใคร ยังไม่ได้กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะแม่ๆนะวันนี้น่าจะเป็นเลขหามนะคะเลขหามทั้งเลขปิงปองเลขหามทั้งเลขห้องเลขห้องที่เจ๊นุ๊กพักก็คือเจ๊จะตามรัฐบาลไทยด้วยจ้ะบอกเลย ตามรัฐบาลไทยด้วยจ้ะ จริง จะตามรัฐบาลไทยด้วยจ้ะเลขห้อง736กดจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้เจนุกได้ไหมคะหายไวๆขอบคุณค่ะ หายไวๆขอบคุณนะคะแม่ๆทุกคนค่ะใครได้เลขห้องแล้วจัดเลยนะ จัดเลยค่ะจัดเลยใครได้เลขห้องแล้วจัดเลยค่ะ จัดเลยค่ะ อ่ะใครเข้าลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์เลข9มานะคะ เลข3ตัวจะอยู่ที่ลิงก์ที่ปักหมุดนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่ไม่สะดวกให้แคปเพราะเพจปิดกั้นหนักมาก นะคะเดี๋ยวเจ๊ให้แคปเลขปิงปองก่อนใครจะเอาเลขห้อง กดลิงก์ด้านล่างได้เลย จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลยค่ะ นะคะ36กดจิ้มลิงก์แล้วบอกว่ามาจากเจนุกนะคะเดี๋ยวเจนุกก็ลงให้ นี่ค่ะอันนี้คือเลข3ตัววันนี้นะคะ เลข3ตัวราพนามาจากเลขปิงปองนะคะจับได้161ค่ะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ161119นะคะเลขมีแค่นี้ค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะจ๊ะ นี่ใครยังไม่ได้รัฐบาลไทย3ตัวตรงบ้าง กดลิงก์ด้านล่างนะเจ๊ลงให้หมดทุกอย่างแล้วค่ะ นะคะเจ๊ลงให้หมดทุกอย่างแล้ว ใครกดแล้วขอให้ถูกหวยขอให้เฮงขอให้ปังสาธุสาธุสาธุ นะคะ ตัวนี้คือเพจปิดกั้นหนักมากนะคะหายไวๆขอบคุณนะคะ กดแชร์หน่อยเร็วกดแชร์ขอคนละ1แชร์ให้กับเลขห้องหน่อยเลขห้องตามยันรัฐบาลเลยนะคะ ตามยันรัฐบาลเลยนะคะเลขเป็นเลขหามอีกแล้วแล้วเลขชนกับเลขวัดวายโยด้วยทุกคนจริง เลขห้องเจนุกอะเลขชนกับเลขวัดวายโยที่เจนุกให้ นะคะแล้วเป็นเลขหามอีกแล้ว <coughs> เดี๋ยวคืนนี้ขอแก้ตัวดาวโจรใหม่นะคะทุกคนไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวเจ๊เอาคืนให้ เอาคืนให้สบายสบายมากดาวโจรเนี่ย เจ๊ตกลงรัฐบาลให้ในกลุ่มฟรียังไม่ให้ก่อนใช่ไหมยังค่ะเดี๋ยวกลุ่มฟรีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้กลุ่ม VIP ให้เขาไปซื้อกันก่อนแล้วก็ให้คนที่เขาแอดลิงก์ด้านล่างได้ไปซื้อกันก่อนค่ะนี่ก็เคยเป็นหายแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แสงเดือนขอบคุณค่ะพี่ๆทุกคนค่ะ28328 328 329ใครจะเอากดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะแม่นะเจ๊ ไม่สบายนิดหน่อยค่ะ มากักตัว เมื่อคืนได้5 บาทนะอ่ะโอเคนะคะ เลขห้อง เลขห้องเตรียมจดนะคะ 808เลขห้องเลขชนกับเลขวัดวายโยเลย จริง กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้ได้เลยนะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้เจ๊นุ๊กหน่อยนะคะ เลขห้อง808นะคะ808เห็นไหมเลขชนกับวัดวายโยเลยเจ๊จะลองตาม <coughs> ตอนนี้เจ็บคอ เจ็บคอคันคอมาก คลิกตรงนี้เลยนะคะเลขห้องเจ๊นุ๊ก808แล้วก็เลขปิงปอง เลขปิงปองนะคะ นี่คือเลขปิงปองนะ ถ้าใครชอบก็ตามได้นะคะเลขห้องเจ๊นุ๊กคือ808จ้า ถือว่าบอกแล้วนะ โอเคนะคะทันเนาะ ทันนะเลขห้องเจ๊นุ๊ก808นะคะก็ จะแอบลองตามรัฐบาลไทยดู <coughs> 808 806เอิมหวยลาวเนี่ยเนาะ808 806